กราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับ SAD or Halloween ซึ่งมันเลยฮาโลวีนไปนานแล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องเลย แต่ผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะชื่อมันก็เท่ดีอยู่แล้ว ผมไม่อยากเปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ จะแจ้งข่าวสารนะครับ คือช่อง YouTube ผมต้องมีการเปลี่ยนชื่อตามฤดูกาลนะครับ ผมคิดโปรเจกต์ไว้ละจะเปลี่ยนชื่อตาม ฤดูกาล ช่างเรื่องนั้นมันเถอะ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันใน map เราจะมาสอนมือใหม่เล่นเวสโบนหรือ map คาร์บอย map ที่กวนตีนและเกรียนมาก เกรียน เกรียนจัด นี่ดู map ที่เกิดเดี๋ยวแบบอะไรเดี๋ยวไปเรียนดีกว่า Dog Tycoon อะไรไม่รู้ เดี๋ยวมันเลยครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าแบบมาเลยเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ากันมาอยู่ในแมปแล้วนะครับมันจะถ้าเราเข้ามาแล้วมันจะบอกแบบนี้นะครับ Spawn as Alter Alter อะไร คือให้เราถ้าเรากดตรงนี้คือเป็นการเซ็นสัญญาว่าเราจะเป็นโจร แต่ถ้าเราไม่กดเราจะเป็นตำรวจฮะซึ่งเมืองของตำรวจที่สามารถไปอยู่ได้ก็จะเป็นเมือง Guardian Stone Creek Tumbleweed World Let's Qualer ส่วนถ้าเราเป็นโจรแล้วมันก็จะมีสถานที่ให้เลือกก็คือ Fort Arthur Red Rock Camp ก็คือจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็มี Fort Cassidy ซึ่งจะเป็นมันจะสุ่ม safe zone นะครับ มา ถ้าใครจะเล่นตำรวจแนะนำนะครับให้ ถ้าอยากล่าสัตว์หรืออะไรเนี่ยถ้าตอนเริ่มเกมอ่ะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูตอนเริ่มเกมนี้คนเข้ามาเล่นใหม่ๆมันจะมีอะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวผมในเวสโบนะคือผมก็เล่นมานานแล้วเดี๋ยวแล้วก็ชำนาญด้วย คือเดี๋ยวผมพาไปดูปืนนะปืนแรกที่ทุกคนจะได้มาจากเกมก็คือปืนนี้ครับ เดี๋ยวมาตรงนี้กัน นี่นะคะก็จะเป็นปืนอันนี้นะครับปืนเนี้ย นะครับคอเลต.45เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพมันให้ดูนะ มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากเลยคือว่ามันก็ไม่ได้โหดแหละ แต่มันก็เป็นปืนเริ่มมือใหม่ที่ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าใครใช้เป็นล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองกับสัตว์ดูเลยนะครับ โอ้โจร โจร ดูศักยภาพผมนะครับเวลาฆ่าโจร ศักยภาพขั้นสูงนะฮะ มีควายมาแถวนี้พอดีฮะ มานี่มาเมียวเมียว เชียอันนี้ม้านะ ม้าผมไม่เป็นแบบนี้นะแต่ผมจะไม่แต่ตอนเนี้ยผมไม่สามารถรีวิวได้ตอนเนี้ยเพราะผมต้องฆ่าโจรก่อนพอฆ่าโจรเสร็จแล้วผมก็จะจบปัญหา นะฮะ จะต้องรีบไปฆ่าโจร โจรมันน่าจะหนีไปแล้วแหละโอเคกลับเข้าเรื่องต่อ เมื่อกี้ผมจะรีวิวปืนเนี่ยปืนที่มันเพิ่มเข้ามาให้เป็นมือใหม่ดูนะครับดูศักยภาพของมัน ยิงครั้งเดียวไม่ตายนะครับต้องยิงประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะผมจะหาสัตว์สักตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นสัตว์นะครับแต่มันอึดทุกทน มันอึดเกินแล้วมันจะแบบเวลาเราเข้าไปใกล้มันก็จะทำท่าไล่วิ่งเราแล้วมันก็ไล่วิ่งเราจริงและ damage มันแรงมาก แรงมากๆมีกวางแถวนี้ไหมมีกวางแถวนี้ไหม มีกวางแถวนี้ไหมนะ ไม่มีเลยเหรอโอเครีวิวก็พอกวาง นั่นใช่ไหมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน โอ้ใช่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  คือมันเหมียวแล้วได้เวลาออกลงแล้วโอ้มีกล่องสมบัติ เก็บก่อนโอเคได้มา40 บาท มันจะมี quest รายวันให้ทำนะครับซึ่งผมก็ทำไปแล้วแล้วผมก็ไปซื้อชุดปืนเนี่ย ชุดกระปุกกระปุก นี่นะครับก็คือกวางนะฮะหรือเก้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้มันน่าจะเป็นเก้งแหละผมจะยิงให้ดูนะ1 2แรงแรงอยู่หน้าแรงอยู่หน้า มันก็แรงแหละครับผมยิง นี่น่าจะเป็นเก้งนะถ้าเป็นกวางมันน่าจะมีเขา โอ้มาผมน่าจะโดนรถไฟทับตายแล้ว โอ้ยังหรือโอ้นายรอดมาได้ไงเนี่ยจอร์ดี้ โอเคนะครับถ้าเรายิงเก้งไอตัวเมื่อกี้เก้งหนึ่งตัว ถ้าเรายิงสองนัดมันก็จะตายนะ มาตัวต่อไป แล้วก็ อะไรปืนเนี่ยให้ทุกคนรู้เลย เป็นปืนเริ่มต้นเกมแล้วมันก็จะเป็นปืนกากด้วย ปืนเริ่มต้นเกมก็คือปืนกากฮะมันจะกากมาก หรือเปล่าไม่รู้ผมเดี๋ยวผมไปดูในร้านค้าก่อนนะ ผมไปดูกันรอบหนึ่งนะ เอาก็จะประกาศอีกทีนะครับคือวันที่15เป็นวันเกิดผมนะผมจะเปิดหน้านะ ปืนแรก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 ก็ปืนเมื่อกี้แหละฮะมันก็โหดอยู่แล้วฮะกระสุนก็ฟรีฮะ pistol ammo กระสุนฟรีนะ กระสุนก็จะฟรี โจร ช่างมันเถอะฮะ และสิ่งต่อไปที่ผมจะ สิ่งที่ต่อไปที่ทุกคนจะต้องซื้อขาดไม่ได้แล้วนั่นก็คือ ไม่ใช่สิ คือตอนเริ่มเกมอ่ะ มันจะมีกระเป๋าให้เราใช่ไหม ซึ่งเรา มันจะมีของให้เราใช่ไหมมันจะมี ก็คือหนึ่งมีด เนี่ย มีดอันเนี้ยแหละ มีดอันเนี้ยแหละ damage ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะมี ไอยาเนี่ยอยู่ประมาณ5อัน แล้วก็จะมีไดนาไมต์มาให้5อัน เป็นไดนาไมต์อันแรก พอเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ต้องไปซื้ออันนี้ฮะ สิ่งนี้ฮะ ว่าไป แถวแถวเนี้ยมันอยู่แถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยโอเคอยู่อย่างนั้น เราก็เข้ามาในนี้นะคะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ ขายเซลล์ก่อน พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอันนี้นะ มันจะเป็นตะเกียงนะฮะ ซึ่งมันจะส่องแสงดีๆมาก แต่ผมแนะนำนะ ถ้าใครจะไป PVP กับคนหรือคนที่เล่นแบบชำนาญแล้วให้แนะนำให้จะไป PVP กับคนให้เอาตะเกียงออกนะ คือถ้าเราซื้อมาแล้วมันก็จะมีในกระเป๋านะฮะ ให้เรากดไปตรง time นะครับ เนี่ย กดอันเนี้ย อันที่สองช่องอันที่สองเนี่ย มันก็จะถือตะเกียงออกมานะครับ ถ้าเรากดตรงหน้าจอไปมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันก็จะเอาไว้ติดแนบตรงนี้นะ มันก็จะติดแนบตรง โอ๊ย เกลียดจริงๆเลยพวกนี้ มันก็จะติดอยู่ข้างกางเกงเรานะครับ ซึ่งมันก็ดีมากเลย เพราะว่าเราไม่ต้องไปถือแล้วก็ไปไล่ยิงปืนอะไรมากมายนะ สิ่งต่อไปม้าในเกม ม้าในเกมก็จะเป็นม้าเริ่มต้นฮะ เป็นม้าธรรมดาเลยนะ ซึ่งเราจะต้องมาดู status มันนะฮะ ม้าธรรมดาม้าแรกๆนะคะ หรือม้าเนี่ยอันเนี้ย speed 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 ไม่เต็มร้อยนะครับ แต่อันอื่นก็ต่ำนะ ม้าเริ่มเกมมันก็จะเป็นม้าต่ำๆแบบนี้แหละฮะ แต่ถ้าใครเล่นสูงขึ้นไปแล้วมีตังค์ประมาณ 4,000 กว่า 5,000 กว่า แนะนำนะครับ ให้เก็บตังค์หรือซื้อไอ้ม้าตัวนี้ก็ได้เนี่ย Black Drift Black Dress เนี่ย Black Dev เนี่ยไอ้ม้าสีดำเนี่ย เพราะว่าถ้าเราซื้อม้านี้มาแล้ว มันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ เวลาจะมีโจรหรือใครก็ได้ที่มันจะมาขึ้นบนม้าเราอ่ะ มันจะขึ้นลักม้าเราไว้อ่ะ ม้ามันก็จะแบบเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นมาไม่ได้นะ มันจะขึ้นมาไม่ได้ เพราะถ้ามีใครบางคนที่ไม่ใช่เจ้าของมัน มันก็ถ้ามันขึ้นมา ถ้าใครที่ไม่ใช่เจ้าของมัน มันขึ้นมา มันก็จะแบบดีดนะ ก็คือมันจะอีฮ่ามันก็จะแบบกระโดดขึ้นอ่ะ แล้วจะทำให้ไอ้คนนั้นอ่ะ ตกลงมาจากม้า แล้วก็จะทำให้เสียเลือดด้วย เสียเลือดน้อย นิดนึง ส่วนม้าต่อไปที่ใครที่มีตังค์เป็นหมื่นกว่า หรือพันกว่า หรือหมื่นกว่า 15,000 หมื่นอะไรเนี่ยแหละ แนะนำนะ ไอ้ม้าตัวเนี้ยเป็นม้าที่กระจอกมาก กระจอกตรงที่ว่าเลือดมันน้อย ใช่เลือดมันน้อย ม้าตัวเนี้ยมันดีมาก มันดีเกือบครบหมดเลย ขาดแค่เลือดมันน้อย เลือดปานกลางเองอะเลือดปานกลางเลยมานิดเดียวอะ แต่ก็ดีนะฮะ แนะนำให้ซื้อนะฮะ ใครมีตังค์เป็นหมดดูค่ามาสิ เต็ม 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 ม้าดีๆแบบนี้ก็ควรมีขายนะครับ อันต่อไป oh fuck โอ้มาเหมียวอยู่นี่ อันต่อไปก็คือถ้าเราจะไปสู้กับโจรหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าใครมีอยู่ตังประมาณ1,000กว่าหรือ1,700เนี่ย แนะนำนะฮะ1,750ขึ้นไป นะตัดเข้าเรื่องต่อเมื่อกี้ยายผมมา ก็คือ นั่นแหละ มือใหม่ควรทำแบบนั้นแหละ คือถ้าจะไปสู้กับโจรใช่ไหม เราอย่าไปสู้เลยดีกว่า เพราะพวกโจรอ่ะ มันจะโกรธ พอมันโกรธเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเอาพวกมา แล้วเราก็จะไม่ได้ฟาร์ม หรือจะไม่ได้ทำ quest ซึ่งถ้าใครอยากทำ quest ก็ทำได้เลยนะ มัน quest มันจะต่อ คือ quest มันจะไม่ได้แบบ ถ้าเราทำ quest ไอใดอันนึงเสร็จแล้วหมดครบหมดแล้วมันจะไม่เปลี่ยน quest นะ เนี่ยมันจะมีเวลาเปลี่ยน quest ก็คือ เวลาแรกมันก็จะเป็นแบบ14ชั่วโมง 4ชั่วโมง20ชั่วโมงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นะฮะ คือ quest นี่มันก็ดีมากเลย เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นพวกตาหมาป่าตาเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยเก็ตคอยเนี่ยตาหมาป่าเนี่ย มันดีมาก ดีจะจัด ดียังไงรู้ไหม มันสามารถซื้อชุดได้ พอมันซื้อชุด เราก็จะเท่ขึ้น แบบเนี้ย มันจะมีชุดให้ซื้ออยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่ ถ้าไอเป็นพวกชุดเนี่ยที่มันอยู่ข้างบนข้างบนสุดเนี่ย มันจะต้องซื้อ game pass ซึ่งผมก็ซื้อชุดนี้ไปแล้วฮะ The Red Fox นะฮะ ซื้อตามพี่ผมไปเลย ผมซื้อไปเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ดีใจมากเลย เพราะว่าตอนนั้นผมก็ทำ quest ประมาณ2วันแล้วผมก็ได้ชุดนี้มาแล้ว ผมก็ดีใจมากเลย เพราะชุดมันก็เท่ดี เรียกว่าผมจะซื้อชุดอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูฝีมือผมนะ เอ้าเหี้ยวัด เอ้าเว้ย เอ้ย เอ้า เก่าหน่อย เก่าหน่อย จะเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ King Legacy รับแบกนะครับอีอีอี ไม่ได้รับแบบโดยตรงนะครับ ใครจะเล่นกับผมก็มาเล่นกับผมได้นะ King Legacy ผมเวล2,000กว่าละ2,200อ่ะ2,206อะไรสักอย่างเนี่ย คือผมฟาร์มเวลอ่ะให้มันถึง2,250อ่ะแล้วผมก็ไปฟาร์มโลกใหม่อ่ะแต่ผมก็ขี้เกียจฟาร์มอ่ะตอนเนี้ย หลายสัปดาห์มาผมก็ขี้เกียจฟาร์มแล้วก็เบื่อ King Legacy เพราะไม่มีอะไรเลย แจ้งอีกทีวันที่15วันเกิดผมนะ ผมน่าจะได้พวกแบบโยลูเพชรใน Free Fire เป็นพันกว่าเพชรเพราะลุงที่ทำงานแม่ผมก็บอกว่าเอากี่เพชรผมก็เลยตอบไปว่าพันกว่าเพชร นั่นแหละอ่ะ ผมก็เป็นคนดวงดีอีกคนนึงแหละแต่ผมก็ไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็ไม่ได้บังเอิญด้วย ปวดนิ้ว สิ่งต่อไปที่ทุกคนควรทำนะครับก็คือ ถ้าใครเห็นไอ้ข้างบนเนี่ยข้างโทรศัพท์เนี่ยที่มันเขียนว่า tutorial เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะมันเป็นเหมือน quest ตอนเริ่มเกมนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรแหละ ก็ไม่ได้อะไรแหละ คือไร้ประโยชน์แหละ ไร้ประโยชน์มากๆด้วย ขโมยตังค์ไงนี่ดีไหมนะ คิดลึกอย่าคิดลึกพวกเราอย่าคิดลึก คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูนะ คลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับ24ไม่ใช่24ชั่วโมง อะไรนะ100วันใน Minecraft นะผมจะทำสำเร็จหรือไม่มาดูกันนะผมจะตายอีกรอบมาดูกันนะผมจะตายอีกรอบผมจะไปสู้กับ Ender Dragon ได้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เกมที่ผมกำลังจะโหลดมาใน Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมกระโปกเป็นเกม Minecraft กระโปกแต่ Minecraft นะมันโคตรเหมือน Minecraft ของจริงเลย โคตรเหมือนเลย โคตรมันเลย โคตรเหมือนเลยนะ แล้วก็ ตัดผมจะตัดไปที่ ผมจะตัดรวดเร็วเลยนะ ผมจะตัดไปรวดเร็วเลยนะผมจะจบคลิปแล้วนะมันนานมากเลยนะ ผมจะจบคลิปแล้วนะผมจะจบคลิปแล้วนะทุกคน ผมจะจบแล้วนะผมมาแค่เล่นให้ทุกคนดูแบบนี้เองนะ ผมจะปิดคลิปแล้วนะ จะปิดคลิปแล้วนะ1 2อ๋อเมื่อกี้ผมล้อเล่นฮะเมื่อกี้ผมล้อเล่นฮ่าเชื่อผมง่ายๆนะ เชื่อผมง่ายๆเลย ร้องเนี่ยอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน จริงๆผมอยากให้เพื่อนผมมันมาเล่นกับผมอ่ะแต่มันก็ไม่เล่นมามันก็ไม่อะไรสักอย่างผมโทรไปหามันมันก็ไม่รับอ่ะ โอ้เป็น1,550,000,000 ล้านรอบแล้วมันก็ไม่รับผมก็เลยช่างแม่งกูตัดขาดแม่งเลยเฮีย อะไรอ่ะก็ไปจุดจบอดาเศร้า ไปต่อ อู้มาป่ะ quest แต่ละวันก็จะต่างกันนะก็คือ quest บาง quest ก็จะดีบาง quest ก็ไม่ดี มันอยู่ที่ GM ฮะ GM มันจะเลือกแบบไหนก็ช่างหัวมันนะ ถ้ามันเลือดของไม่ดีมาให้กูจะขักคอมัน ผู้เล่นหุย เอามากูติดปักไม่มาติดปัก อ้าวนายอ่ะก็เป็นหมากัดตูดมันหมากัดตูดนะ หมากัดตูดม้ามันนะ หมามันควายนะมันกัดตูดม้านะ หมากัดตูดม้า หมาดุดกัดชา ดูฝีมือผมนะเมื่อก่อนผมเล่นเวสบูมยังกระปุกกระปุกควายแล้วสมองอยู่นะ ตอนนี้ผมไม่ไร้สมองแล้วฮะ ผมเป็นคนแล้วนะ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ตรงนี้ก่อน มันมีคาวบอยบ้าเลือด คาวบอยบ้าเลือด กูพูดที่อะไรเนี่ย แต่ผมจะไม่มีวันเอาไฟออกจากตัวผมเด็ดขาดเลยนะ ผมรักไฟใช้อันนี้มาก อุ้ยหมาผมตายแล้วพี่น้อง หมากูตายแล้วมึงทำให้หมากูตาย ทำให้หมากูตายหมากูตายเนี่ยพวกมึงคนเดียวตุ๊กตามึง คาวบอยปลอม คาวบอยปลอม จะเล่นยังไงก็เล่นไปเถอะยังไงผมก็ฆ่ามันได้ง่ายๆอยู่ โอ้นี่เรามาอยู่ในฟอร์ดอาร์เชอร์แล้วเนี่ยโอ้มาสำรวจดูนิดหน่อยแล้วกัน โอ้มีคนอยู่ด้วยแฮะ มานี่มาเหมียว มาผมมาโอเคมาละ อู้ลังโจรนี่หว่า ไอ้ยาลังโจรไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาลังโจร มันจะจับผมไปต้มแกง มันจับได้ง่ายงั้นเหรอ โอ้ยเฮ้ยโหดนะเราอ่ะโหดนะเราอ่ะโหดนะเราอ่ะ โหดนะเราอ่ะโหดนะเรานะผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่อย่าเรียกว่าผม อย่าเรียกผมว่ามือโปรแล้วผมก็แค่ผู้เล่นคาวบอยเก่าๆแค่นั้นเอง โอ้ยโอ้ยเลือดผมจะหมดแล้ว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 ครับพี่น้อง เลือดจะหมดแล้วครับพี่น้องเฮียเอา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมจะออกแบบนี้ละผมเบื่อ เบื่อชิบเป้งเลยฮะ ชิบหาย หายชิบหายชิบหาย โอ้ย เอ้ยเอ้ยนายรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยช่องเรามีผู้ติดตามอยู่แค่5 คนเองนะ อ้าวเหรอแล้วทำไมล่ะ ให้ช่วยไปติดตามกันหน่อยดิอุตส่าห์อัดคลิปตั้งนานโว้ เว้ยติดตามหน่อยดิติดตามหน่อย แจ้งข่าวสารอีกรอบหนึ่งนะไอ้หนู แจ้งข่าวสารอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่15พฤศจิกายนเนี่ยเดือนเนี่ย จันทร์หน้าเนี่ย มันเกิดช่องเรานะเราจะฉลองนะ แต่ร้องอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอดูนะผมจะทำคลิป Happy Birthday ตัวเองนะ โดยคนเดียว Jesus Christ แล้วทำไมล่ะ ทำไมล่ะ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 ไม่สน ก็ช่วยไปติดตามกันหน่อยเดี๋ยวจะแกล้งข่าวสารอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะฮะ สนับสนุนร้าน มารุช็อปนะ ร้านบริการเติมเกมนี่โคตรดีเลยนะดีจะจัดอยู่หน้าผมไว้หน้าสุดมั่นใจกับตุ๊กตาสุดกวนตีนและใจเกเร โอเค วันนี้ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ขอ bye bye หน่อย ฝากติดตามช่องด้วยด่าดำกิ๊บ ไปละ ใจเหล่าใจเกเรซินทั้งหลาย ไปละ